ถึงแม้ว่าซอง e b u i g o จะผ่านไปแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ซองใหม่เนี่ยก็มาในธีมโจโตะหรือว่า Pokemon Gen สอง นะครับแบ็กกี้กับเอฟี่เนี่ยก็เติบโตมาใน generation นี้ ดังนั้นก็ไม่แปลกนะครับที่เราจะได้เห็นการ์ดสองใบนี้ในซองใหม่ ทีนี้นะครับหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยด้วยการมาของแบ็กกี้กับเอฟี่เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะตามหลังร่างวิวัฒนาการอื่นๆมาเป็นจำนวนหนึ่ง patch มันสามารถเล่นได้ดีอยู่ไหมใน patch นี้นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกัน เริ่มต้นกันที่ deck ของแบ็กกี้ก่อนเลยนะครับซึ่ง deck นี้จะมีลักษณะการเล่นเป็นยังไงก็มาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ
Is not in her. She's a diamond.
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official ไลน์ แอดของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ โดยสำหรับ deck ของแบ็กกี้เนี่ย ถ้าทุกคนได้เห็น list card ก็อาจจะมีความคุ้นเคยนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆตัว deck เนี่ย มันก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ด้วยการหยิบเอา deck เก่าๆเนี่ยมาปรับ list card เพิ่มเติมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ในส่วนของ list card ก็จะมีแบ็กกี้ X นะครับ เป็นจำนวน สอง ใบ แล้วก็ e b u i นะครับ เป็นจำนวน สอง ใบ โดย e b u i เนี่ยจะเลือกใช้เป็น e b u i ใบเก่าที่มีความสามารถในการจั่วการ์ดแบบไม่เฉพาะเจาะจงก็ได้ หรือว่าจะเป็น e b u i ใบใหม่ที่มีความสามารถในการจั่วการ์ด Pokemon อย่างเดียวเนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ข้อดีของการใช้ e b u i ใบเก่าที่ไม่เฉพาะเจาะจงจั่วการ์ดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะจั่วได้ Rare Candy ครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเราอาจจะ evo เกโคงะเนี่ยได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ว่าถ้าใช้เป็น e b u i ใบใหม่นะครับก็มีโอกาสที่จะจั่วได้นิมเฟียหรือว่าแบ็กกี้เนี่ยได้ไวเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้เราสามารถ evo แล้วก็ใช้งานพวกร่างวิวัฒนาการของ e b u i เนี่ยได้ไวเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับทีนี้นอกเหนือจาก e b u i ธรรมดาแล้วผมใส่ e b u i ex เข้ามาด้วยนะครับ เพราะด้วยความที่เราต้องใช้แบ็กกี้แล้วก็ใช้นิมเฟียนะครับในการจั่วการ์ดก็เลยติด e v X นะครับเพิ่มเข้ามาอีกสักหนึ่งใบ เราจะได้มีความ flow ในการเล่นเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะบางครั้งอ่ะถ้ามือเราแย่มากๆ เราอาจจะอยาก evo นิมเฟียเนี่ยสองใบนะครับเออแล้วก็ยังมีการ์ดอีกหนึ่งใบไว้ evo เอ่อแบ็กกี้เพราะว่าด้วยความที่แบ็กกี้เนี่ยถือว่าเป็นตัว damage หลักประจำ deck นี้จะไม่ใช้งานในเกมนั้นๆเลยเนี่ยคงจะไม่ได้นะครับสุดท้ายเลยก็คือเกโคงะครับเกโคงะใส่มา สอง ชุดเป็นเกโคงะร่างสามนะครับสองใบ แล้วก็เคโรมัตสึร่างหนึ่งนะครับเป็นจำนวน สอง ใบ เราจะไม่ได้ใส่ร่างสองเข้ามาเพราะว่าจะ อีโว ด้วย Rare Candy นั่นเอง ลักษณะการเล่นคร่าวๆนะครับก็คือเราจะใช้แบ็กกี้ครับในการสร้างความเสียหาย แล้วก็จะใช้เกโคงะเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับการ์ด Pokemon ที่อยู่แนวหลัง เพื่อที่จะได้ใช้แบ็กกี้นะครับดึงการ์ดเหล่านั้นมาสร้างความเสียหายบน Active Zone ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเกโคงะเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการที่จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับ deck ได้ เพราะอย่าลืมว่าแบ็กกี้เนี่ยมันทำ damage ได้เพียงแค่ turn ละ แปดสิบ เท่านั้นนะครับดังนั้นการที่มีเกโคงะเนี่ย damage ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง รวมไปถึงเอ่ออีบุยแบ็กเนี่ยก็ช่วยเพิ่ม damage ให้กับแบ็กกี้ได้อีกด้วย นั่นหมายความว่าถ้าเราทำเกตคงะได้อย่างน้อย หนึ่ง ชุดนะครับ ใน หนึ่ง turn เนี่ยแบ็กกี้อาจจะทำ damage ได้สูงสุดเป็นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยด้วยกัน จากการสร้างความเสียหายเอง แปดสิบ แล้วก็ใช้อีบุยแบ็กสองใบ damage ก็เพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบ แล้วก็ใช้เกตคงะอีก ยี่สิบ ถ้าเกมนั้นดวงดีมากๆนะครับ มีเกตคงะอีกชุดหนึ่งก็อาจจะทำ damage ได้สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กันเลยทีเดียวนะครับอ่ะจบในส่วนของการ์ด Pokemon ไปแล้ว ทีนี้เรามาดูการ์ด item แล้วก็การ์ด support กันบ้าง ก็จะมีโปเกบอลครับ เป็นจำนวน สอง ใบ มี Rare Candy ครับ เป็นจำนวน สอง ใบ มีอีบุยแบ็กเป็นจำนวน สอง ใบ มี Professor Research เป็นจำนวน สอง ใบครับ แล้วก็มีไลลาอีกเป็นจำนวน หนึ่ง ใบ เอาไว้ใช้สลับนะครับ เวลาที่การ์ดที่อยู่บน Active Zone เนี่ยได้รับความเสียหาย อ่ะ list การ์ดคร่าวๆนะครับของ deck นี้ก็จะประมาณนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าตอนเล่นจริง deck นี้เนี่ยจะมีลักษณะการเล่นเป็นยังไง จะคล้ายๆกับ deck เก่าๆ อย่างเช่นตอนที่เราเล่นนิมเฟีย เกโคงะกับกิราติน่าไหมนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราเห็น deck ไฟแล้วเราใจคอไม่ดีเลย กลัวจะ <laughs> แล้วทำไมผมต้องมาเจอมันด้วยเนี่ย โอ้ย แล้วแม่งมันได้เล่นเป็นคนที่สองอ่ะ ซึ่งแบบว่ามันอีโวแบบ ตาแรกมาติดหนึ่งจี้ ตาต่อไปแม่งติดสองจี้พร้อมเล่นแล้ว เรายังเรายังไม่ทันได้เซตเบิง set board อะไรเลยอ่ะ จบ turn ครับ กูอยากจะบ้า ติดผ้าคลุมด้วยอะ ถ้ามันเกลื่อนขนาดนี้นี่ต้องมีบัวรดน้ำแล้วผมว่า โอ้ยโดนตัดมือแล้วดูดิ เรามีทั้งนิมเฟียทั้ง Professor เสียดายจังอ่ะ ได้อยู่ มาดูว่าใครจะโดนอะไรบ้างนะครับ <laughs> ใครจะโดนอะไรบ้าง แกไม่รอดแน่ อ๋อ จั่วการ์ดกัน ขอแบ็กกี้อย่าตุยแล้วกัน ว้าว ว้าว มา มันเกลียนนักใช่ไหมอีเด็กนั้นอะ ผมวางนี่อีกใบหนึ่งแล้วกัน แบบถือว่าแชร์ damage นะครับ <laughs> ป่ะ อุ๊ยดีจังพอมีการ์ดใบเดียวเราก็ไม่ต้องเลือก target เลยเนาะ มันยิงให้อัตโนมัติเก่งมาก จบ turn เออน่ากด heal เนาะ แต่ heal ไปก็เท่านั้นแหละ ถ้าโดนแบบร้อยห้าสิบก็จบอยู่ดี อ่ะ มาลุ้นกันครับว่าแบ็กกี้จะรอดไหม ถ้าแบ็กกี้รอดเราก็อาจจะชนะมั้ง แปดสิบ เก้าสิบ บวก damage อีกยี่สิบ อ๋อโอเค มันกระจาย damage ครับ ทั้งทัวร์ดี ไป ได้ข่าวว่าแบบว่าไปปั่นป่วนคนนู้นคนนี้เข้าไปทั่วเลย Professor ครับ ไม่ คือถ้าผมแบบจั่วได้ อีบุยแบ็กอีกใบหนึ่งอะผมชนะ อ่ะ ไหนละ อีบุยแบ็ก แบบนี้ยังไงเนี่ย แบบนี้ heal ดีกว่ามั้ง <laughs> ไม่แต่ heal ไปถ้าโดนหนึ่งร้อยก็จบอยู่ดีใช่ไหมล่ะ อ๋อ แต่ว่ามันช่วย heal เออ ผมว่า heal ดีกว่า เพราะยังไงมันก็ต้องตีสอง turn อยู่ดีอะเนาะ heal ไป แต่ว่าส่วนใหญ่คนเล่น deck นี้นี่เขาเล่นแบบสิบแปดเทรนเนอร์เลยใช่ไหม เตรียมตัวขุดหลุมฝังหอยทากได้เลยนะครับ แบบนี้ติดไฟง่ายด้วยเผาง่าย ภาวนาก่อน ภาวนาขอให้รอด <laughs> มันยังจะมีอีกเหรอ แค่ใบเดียวกูก็กูก็เหนื่อยแล้ว No way โอเคได้อยู่ อ๋อ มันไปลงใบหลังด้วยนี่ ได้ เอาเสียดายอ่ะ กะว่าจะเอาเก็บคงอับไปยิงใบหลังแล้วก็เอาใบนี้ตีซะหน่อย เสียใจว่ะ มันทำเราไว้เจ็บแสบไง เวลาเจอเด็กแบบนี้ทีอยากจะตบมันซะ สักทีหนึ่งหมั่นไส้
A few moments later.
ผมใส่อีบุยใบนี้มาใบเดียวนะ มึงก็มาเป็นใบแรก ทั้งๆแทนที่จะแบบว่ามาเป็นอีบุยจั่ว รอบนี้เจออะไรนะ มืดเหรอ <gasps> เจอโคแบทครับ ได้เล่นเป็นคนแรก เนี่ยพอพอเรามาเล่น deck ที่ไม่มี baby Pokemon เนี่ยชอบได้เล่นเป็นคนแรกเหลือเกิน แต่พอแบบเล่น deck ที่มี baby Pokemon ได้เป็นคนที่สอง โหในมือคือจริงๆการ์ดเกือบจะดีนะ แต่แบบขาดอะไรก็ไม่รู้ผมไม่ถูก <laughs> ขาดอย่างละนิดอย่างละหน่อยอ่ะ อ่าโอเค จบ turn ครับ ได้เวลาสนุกแล้วซีตาหน้า อุ๊ย แต่ว่าถ้าตานี้เขาติดสองจี้ ตาหน้าเขาก็ตีหนึ่งร้อยป่ะ อ่ะกูเสียแบ็กกี้อีก อื้อหืออย่าเพิ่งมีลูกดอกนะ <laughs> ถ้ามีลูกดอกนี่จุกๆเลย เนี่ยเหลือเลือดร้อยเดียวแล้วอะ แล้วตาต่อไปแบ็กกี้ตีร้อยหนึ่งไง ติดหนึ่งจี้ โอ้ซาบีนา แคนดี้ป่ะ ยิงแบ็กกี้นั่นแหละ เอ้ยไม่ใช่ ยิงแบ็กกี้อะไรล่ะ แบ็กกี้มันฝั่งเรา ยิงดาร์กไลท์เออ จะยิง จะยิงพวกเดียวกันซะละ มาละ ซูแบด เดี๋ยวโคแบดก็น่าจะตามมาเร็วๆนี้ เออ เขาจะมีการ์ดถอยไหมนะ หรือว่าเขาอาจจะใส่เป็นไลลามา ถ้าใส่ไลลาก็น่าจะถอยไม่ได้ง่ายๆ โอเค เออว่ะ ผมยังเอาแบ็กกี้ขึ้นไม่ได้ทุกคน แต่ไงก็ต้องเอาขึ้นครับ ได้แหละ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาเกง เอ้ย เดี๋ยวเอาเก็บโคงะยิงตาหน้าก็ได้ใช่ไหมล่ะ ถอยมาก่อน มันจะขาด ยี่สิบ damage ไง ตอนแรกผมกะว่าจะยังไม่เอาแบ็กกี้ขึ้นเพราะว่ารอการ์ด heal หรือเราจะคุมกำเนิดโคแบทดี ไม่ต้องละ ใช้ไปละ เนี่ยเสียดายอ่ะ ขาดนิดเดียวเอง จบ turn ครับ คือเขาอะต่อ damage ได้สบาย เพราะว่าถ้าเขามีโคแบทปุ๊บเนี่ย มันติดหนึ่งจี้ไง แล้วมันเล่นได้เลย แต่เราอะกว่าจะทำแบ็กกี้ กว่าจะติดจี้ มันช้ากว่าเขา อ้าว เขาไปติดจี้แมงกะพรุน แบบนี้แบ็กกี้เราก็ไม่ตุยสิ เลิศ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  โอเค ถ้าเขาติดจี้ดาร์กไลอ่ะ เราสบายเลยนะ จั่วการ์ดก่อน เผื่อได้อีบุย จริงๆเราทำเก็บคงงะสองชุดได้ แต่ว่าด้วยความที่เราเอามาแต่จี้มืดไง ยังไงเราก็ต้องทำแบ็กกี้อีกชุดหนึ่ง อ๋อไม่ต้องเออเออลืมไปว่าเราปิดเกมได้แล้วนี่นะเออเขาหาว่าเราลำแน่เลยขอโทษนะ ไม่เราเราเราสามารถใช้ เราสามารถใช้เกตคงะอะ ตีดาร์กไลน์เราได้สองน็อกใช่ป่ะเข้าการ์ดอะไรขึ้นมาเราก็เอาแบ็กกี้ตีก็จบละ <laughs> แต่เมื่อกี้ลืมคิดไง ไม่ได้ตั้งใจจะลำขอโทษนะ
A few minutes later.
โอ้ย คือขอร้องล่ะ มึงจะให้กูเล่นคนแรกอะไรนักหนาวะผมไม่เข้าใจแบบ <laughs> เล่นคนแรกแล้วมือก็เป็นอย่างนี้อีก แทนที่เออจะได้มีการ์ดเจิงการ์ดจั่วอะไร โอ้เจอซูแบดว่ะ เนี่ยแล้วเขาอะ คือ deck เขาอะไม่ได้ใช้จี้อะไรเยอะแยะเลยแล้วแต่แบบแม่งได้เล่นเป็นคนที่สอง ส่วนผมแม่งแบบใช้จี้เยอะกว่าเขาอีกได้เล่นเป็นคนแรก เราไม่เคยแบบว่าได้เล่นแบ็กกี้ไวๆเลยสักตาเลยสังเกตปะเพราะอะไรเพราะแม่งชอบได้เล่นเป็นคนแรก เกมนี้มันมันมีปัญหาอะไรกับผมมากปะ จบ turn ครับ โอ้โปเกบอลทอง โอเค เป็นอีบุยก็ยังดีครับ ดีกว่าเป็นแมงกะพรุน อ่ะ ผมว่ารอบเนี้ยมีสิทธิ์เป็นแมงกะพรุนละ โอเค อย่างน้อยพิษก็ไม่แรงมาก แต่นี่เราต้องโดนพิษแบบหลายตาอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อีโวเลยดีไหม อีโวนิมเฟียก่อน อ้าวกระตุกกระตุก บาย แคนดี้ โปรเฟสเซอร์ ไป สนุกละ อ่ะ เอ่อ เสียดายเราไม่มี อี บูอีกใบหนึ่งเนาะ ไม่งั้นผมใบใบหน้าผมก็จะใช้นิม เอาผมก็จะใช้นิมเฟียไง ไม่ อีโว ก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเขา อีโว เราโดน damage หนักเลย จบ turn ครับ เนี่ย เริ่มจั่วการละ มีความเป็นไปได้สูงครับ ว่าตานี้เขาอาจจะ อีโว โคแบทได้ ทีเนี้ย โคแบทแม่งเลือดก็เยอะอีก อ่า ติดพิษหนักอีก คุณพระ ว้าว แบ็กกี้เขาน่ารักกว่าเราอีกอะทุกคน <laughs> เอาไง เฮ้ย ยัง อีโว ไม่ได้ โอเค แต่ติดพิษอะสิ ตาหน้าโดนแบ็กกี้ตีนะเนี่ย ตาหน้าโดนแบ็กกี้ตี แล้วเราแม่ง ไม่งั้นอาจจะต้องเอาแบ็กกี้มาตีก่อนปะ เซ็งอ่ะ อ๋อ เราถอยได้นี่ อ๋อ ถอยได้แต่ retreat ไม่ได้แล้ว เพราะว่าติดจี้ไปแล้ว มือไวไปหน่อย เอาแบ็กกี้เขามาตีก่อน แล้วทีเนี้ยเราเสียแบ็กกี้ใบนี้ไป เราจะเล่นยังไงต่อ กับอีกอย่างหนึ่งคือเอาเนี่ยมาตี <laughs> นิมเฟียไหม เอานิมเฟียมาตีดีกว่ามา มันเป็นการที่ถอยยากอะ่ะ มัน มัน จริงๆมันก็ถอยไม่ยากหรอก แต่ว่ามันทำให้เขาแบบติดจี้ได้ช้าลงไง ตอนนี้ก็ฮิวไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ทันแล้ว เร็ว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  อ่ะ จบ turn ครับ อ่ะ ถ้าผมคิดว่าเขาไม่น่ามีการ์ดถอย เขาต้องติดหนึ่งจี้แล้วถอย ซึ่งก็อาจจะเอาซูแบดมาเหมือนเดิมหรือเปล่า มีการ์ดถอยเหรอ อ๋อ ไม่มี โอเค แต่ตาต่อไปอ่ะ เราเสียแบ็กกี้แน่นอนนะครับ อ๋อ เดี๋ยวก่อนสิ แต่ถ้าเราฮิล เราฮิลเราจะมีเลือดเก้าสิบใช่ปะ เขาไม่น่ามีการ์ดเพิ่ม damage อะไรนะ สวิตช์ก่อน สวิตช์เพื่อล้างพิษ อ่ะ ติดจี้ให้เก็กโคงะแล้วถอย อ่ะ ทีนี้เพิ่มเลือด ถ้าเขาไม่มีการ์ดเพิ่ม damage แบ็กกี้จะ one hit เราไม่ได้ heal ครับ แล้วก็ แล้วก็ Water Shuriken จบ turn ครับ ถ้าแบ็กกี้ไม่ตุย ในวงเล็บ เออ จริงๆ เรายิงซูแบดก็ได้นะ เพราะว่าถ้าแบ็กกี้ตุยตาต่อไปเรายิงซูแบดอีกทีหนึ่งเราชนะเลย ทำไมคิดไม่ได้ มาคิดได้ตอนเล่นไปแล้ว <laughs> เออ ไม่เพราะว่าถ้าเรายิงอย่างที่บอกอะถ้าเรายิงซูแบดใช่ปะแล้วถ้าเขายังไม่อีโวอะต่อให้ตาเนี้ยแบ็กกี้เราโดนจัดการอะเราก็สามารถที่จะยิงอีกทีหนึ่งเราก็ปิดเกมได้เลย เพราะเราได้สองน็อกจากไอ้นี่แล้วไง แต่ก็ไม่เออเนี่ยแหละเห็นปะสุดท้ายเขาก็มีผ้าคลุม หรือก็ถ้า อีโว ก็มีปัญหาอีกใช่ไหมล่ะโอ้โห คุณพี่ แต่เดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกนะว่ามี อีบุยแบ็กอะว้าว อ่ะ จี จี ครับ ชนะละ ชนะละ ช้อปปิ้งได้ตามใจชอบเลยนะเนี่ย จริงๆ ใบไหนก็ได้ครับ จะใบนี้ก็ได้ ใบนี้ก็ได้ ได้หมด โอเค จี จี ครับ <laughs> Misplay ไปหนึ่ง step แต่ก็ไม่เชิงหรอกเนี่ย อย่างน้อยเราก็ได้รู้แล้วว่า เออ เขาติดผ้าคลุมอีก มันก็ไม่ได้จบง่ายขนาดนั้นนะครับ เออ อ่ะ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของ deck Becky อี เอ็กซ์ นะครับ อืม พูดแบบไม่อวยเลยแล้วกันเนาะ คือส่วนตัวถามว่าชอบแบ็กกี้ไหมก็ชอบนะครับ รวมไปถึงความสามารถของมันเองอะ อย่าง ability ในการแบบดึงการ์ดที่ เอ่อ เลือดไม่เต็มจากแนวหลังมา ซึ่งก็เป็น feeling เหมือนเรามีการ์ดไซรัสที่สามารถใช้ได้ไม่รู้จบเลยตราบใดที่แบ็กกี้ของเรายังยืนอยู่บน Active Zone อะเนาะ แต่ว่าโดยภาพรวมอะผมว่าอย่างเดียวเลยที่ที่เสียสำหรับแบ็กกี้นะคือ damage มันน้อยไปหน่อย คือไม่ไม่ได้รู้สึกว่าการ์ดมันควรที่จะต้องมี damage มากกว่านี้นะ เพราะว่าตัว ability มันก็ค่อนข้างโกงอะเนาะนะครับ แต่ว่าคราวนี้พอ damage มันน้อย บวกกับปัจจุบันน่ะการ์ดที่จะมา combo ทำให้ตัว deck มันมีภาพรวม damage ได้มากกว่านี้ มันก็มีไม่เยอะมาก นี่ขนาดผมใส่แบบเก็กคงอะเข้ามานะ ก็ยัง ก็ยังรู้สึกว่า Damage ก็ยังขาดขาดเกินเกินๆอะถ้าไปเจอ deck ที่มีพลังชีวิตเยอะๆ อย่างเช่นกิราติน่าดาร์กไลหรือว่า deck ที่เขาแบบโหมี Pokemon สามร่างแล้วอีโวได้ไวๆอ่ะแบบเลือด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ทั้งบอร์ดอ่ะโหเราจะเราจะปิดเกมได้ได้ค่อนข้างลำบากพอสมควร แต่ว่าก็ก็พอปิดได้อ่ะต้องบอกแบบนี้อืมนะครับ ดังนั้นเอ่อถ้าจะให้สรุปเลยเก่งไหม ส่วนตัวผมมองว่าอยู่ในระดับกลางๆ คิดว่าน่าจะยังไม่เข้าขั้นแบบ เก่งถึงขั้นเข้า top สิบ อะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็ไม่แน่ครับ ณ วันนี้เราอาจจะยังแบบหา combo ที่ถูกต้องที่สุดสำหรับแบ็กกี้ไม่ได้ แต่ว่า deck ที่เราเอามานำเสนอในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น deck ที่เก่งในระดับหนึ่งแล้วก็เล่นง่ายนะครับ เออสังเกตได้ว่าต่อให้ต้นเกมมือ brick แต่ด้วยความที่เราใส่นิมเฟียมา สองชุดอะมันก็ช่วยทำให้เรามือดีขึ้นใน turn แบบหลังๆ จนสุดท้ายก็สามารถ set up board ได้ทันที่จะต่อสู้กับคู่ต่อสู้ฝั่งตรงข้ามได้นะครับ เอาเป็นว่าใครที่ชอบเล่นแบ็กกี้นะครับก็ลองเอา deck นี้ไปเล่นตามดูกันแล้วกันนะครับ แต่ว่าในเรื่องของความเก่งก็นั่นแหละอย่างที่บอกนะครับ อาจจะไม่ได้เก่งจนสามารถแบบเอามาใช้ไต่ rank ได้แบบ flow flow ขนาดนั้นซะทีเดียวนะครับ